ฮัลโหล Xin chào Hoàng Hồng Thuý เรียกภาษาไทยแล้วกันเนาะคุณจารวีเป็นยังไงสบายดีไหม
สบายดีจ้าแล้วแกล่ะเป็นไงบ้าง
สบายดีสบายดีช่วงนี้โควิดอ่ะก็ work from home ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก ไม่ได้เที่ยวด้วยทำงานอยู่บ้าน
เฮ้ยแกรู้จักเพจไทยเท่ป่ะ
เฮ้ยเพจอะไรอ่ะ
มันเป็นเพจใหม่อะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยของเวียดนาม
อ่า
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย
อ่า เออจริงด้วยจริงด้วยพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเราจำได้ว่าตอนที่เราเข้าร่วมด้วยกันนะจำได้ไหมเข้าร่วมโครงการเยาวชนไทยเวียดนามครั้งที่8ปี2016อ่ะที่เรามีรูปถ่ายด้วยกันนะมันคือรูปอะไรวะจำไม่ได้อ่ะรูปไม่ได้อยู่นี่เลยอ่ะอืมวีพีปะ
ใช่รูปนี้ไหมอะ
อ่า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 โอเคโอเค อ่ะ อ่าใช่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 ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลัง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 จูติกโฮจิมินดุงค
Đúng rồi, đấy là lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh hay còn gọi là lăng Bác.
อืม อืม
Đợt đấy thì thầy cô có đưa bọn mình vào thăm lăng Bác này,
อืม
thăm nhà sàn Bác Hồ nơi Bác Hồ làm việc,
อืม
thăm ao cá, thăm chùa Một Cột và còn được xem một đoạn
อืม อืม
tư liệu ngắn về bác lúc mà bác mất nữa. Đợt đấy xem xong ai cũng khóc ý, boss nhớ không?
อื ม Có phải là người Việt Nam ai cũng yêu quý Bác không?
Đúng rồi, người dân Việt Nam ai cũng yêu quý bác, thật không đấy?
À, tôi biết rồi.
เออแกฉันอะติดตามข่าวดารามานะเห็นรูปพี่ใหม่กับพี่เต๋อถ่ายกันที่วัดอะสวยมากเลยเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะ
หืม รูปไหนรูปไหน อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูแป๊บนึง อ่าโอ้โหพี่ใหม่สวยมากเลยอ่ะกับชุดไทยอ่ะเนี่ย หืม
แล้วนั่นวัดอะไรเหรอ
อ่าตรงนี้นะเขาเรียกว่าราชบพิตรสถิตมหาศรีมหารามจ้ะวัดราชบพิตรสถิตศรีมหารา
อ๋อ
ศรีมหาราม <laughs> เรียกผิดไปหน่อย
อ่าฮะ
เออนั่นแหละเป็นวัดประจำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าวัดเนี้ยนะก็คือสร้างมาตั้งแต่ปีพศ2412แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นวัดที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมของไทยแล้วก็สถาปัตยกรรมของตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวมากก็คือภายนอกเนี่ยจะมีความเป็นไทยมากและส่วนในภายในเนี่ยก็คือมีสถาปัตยกรรมของท่านตะวันตกเนาะเพราะว่าท่านเนี่ยเคยไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศมาระยะหนึ่ง
วัดสวยมาก
ภายในวัดก็เลยจะมีสถาปัตยกรรมของตะวันตกสวยงามมากบอกเลยอืม ที่สำคัญนะก็คือความหมายของเนี่ยก็คือราชบพิตรเนี่ยก็คือเป็น ชื่อของพระอารามหลวงพระอารามหลวงก็คือพระพุทธรูปในวัดนั่นแหละโอเคก็คือบพิตรเนี่ยจะแปลว่าสร้างส่วนสถิตมหาสีมหารามเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเต็มไปด้วยของเสาสีมาเนี่ยดูดิดูจากภาพเนี่ยเสาสีมาก็คือล้อมรอบเป็นกว้างใหญ่ภายในวัดนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม นั่นแหละชื่อวัด ใช่ เนี่ยมาไทยสิถ้าเกิดโควิดหมดนะเดี๋ยวจะพาไป
พูดจริงนะ
จริงจริง ถ้าอยากใส่ชุดไทยใช่ไหมเราบอกเลยนะว่าเราจะพาวีใส่ชุดไทยไปเข้าวัดและที่สำคัญเราจะพาไปกินอาหารขึ้นชื่อของภาคอีสานนั่นก็คือส้มตำอาหารที่เรียกว่าเผ็ดแซ่บนัวที่สุดเลย
อืมชุดไทยก็สวยมากด้วย เยี่ยมมากเพื่อน
ใช่ต้องมาต้องมา
แต่ถ้าแกมาเวียดนามนะฉันจะพาแกไปกินบุญจ๋าดีไหม
โอ้จริงเหรอ เฮ้ยถ้าไปเวียดนามนะ อุ้ยมันดีมากเลยมันมีความ perfect เลยนะเนี่ยถ้าไปเวียดนามอะเราจะใส่ชุดอ่าวจ่ายแล้วก็ไปกินบุญจ่าด้วยกันเนาะเออ เฮ้ย ตายแล้ว เออเนี่ยเรากดติดตามเพจไปแล้วนะ
เออดีดี
ยังไงก็ติดตามข่าวสารดีๆล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะเราค่อยเจอกัน
ได้จ้า โควิดหายหายแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
โควิดซาแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย